ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเนื้อหาของ Terra นะครับ แล้วก็เรื่องของ Bitcoin Spot อี ที เอฟ ของฝั่งของของจีนนะครับ จะเป็นหัวเรื่องหลักในคลิปนี้นะครับ ฉะนั้นสองข่าวนี้น่าจะขึ้นก่อนนะครับ เราก็น่าจะเป็นเนื้อข่าวที่น่าจะเป็นเนื้อเดียวกันด้วยนะครับ แล้วก็มี เอ็กซ์ อาร์ พี นิดหน่อยนะครับ แล้วมีเรื่องของ Bitcoin ก็จะเป็นความสอดคล้องกันแหละนะเอาแหละนะครับ เรามาพูดถึงเรื่องของ Luna Classic นะครับ ก่อนอื่นผมขอโปรโมทนะครับ กระดาน Bitget นะครับ ท่านใดอยากจะฝาก Luna Classic ดอก ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาการฝากคือ สามสิบ วัน ก็สามารถที่จะเข้ามาฝากได้นะครับ ก็อันนี้ดอกจะคิดเป็นรายปีนะครับ แล้วก็กระดาน Binance Thailand นะครับ ก็สภาพคล่องดีเหรียญเยอะ แล้วเดี๋ยวจะมีระบบที่เพิ่มมาคือระบบการกินดอกอะไรอย่างนี้นะครับ หรือ Stake Earn Saving เนี่ยนะ ตอนนี้ยื่นกับกลต.อยู่นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ วันนี้ข่าวของ Luna Classic มันจะมีอยู่สองเรื่องนะครับ เรื่องของ Do Kwon เนี่ย ก็จะเป็นเรื่องของคดีความนะครับ กับ ที เอฟ แอล หรือ Terraform Lab นะครับ ทางทนายเนี่ย เขากำลังต่อรองกับ เซก อยู่นะครับ ว่าให้ลดมูลค่านะครับ ที่เสียค่าปรับเนี่ย จาก สี่จุดสาม ล้านอะนะ เพราะมันจะมีอยู่สองก้อน ก้อนที่เป็นของ ของ ของ อ่า ประชาชนนะครับ หรือว่าคนที่เป็นผู้เสียหายเนี่ย ก้อนหนึ่ง แล้วก้อนใหญ่เนี่ยจะเป็นของเซกนะครับ เขาขอให้ลดประมาณหลักประมาณ หนึ่งล้านนะครับ หนึ่งล้านดอลลาร์นะ จากประมาณ ห้า ล้าน คล้ายๆกับ เอ็กซ์ อาร์ พี เลย คดีแทบจะเป็นอีหลอบหรือกรอบเดียวกันเลยนะครับ ก็แจ้งเอาไว้ประมาณนี้ว่า <laughs> ทุกอย่างอะไปดูคดีของ เอ็กซ์ อาร์ พี ได้นะครับ แต่คดีอาจจะสั้นกว่านะครับ ไม่ยืดเยื้อไป สาม ปีอะไรอย่างเงี้ย น่าจะจบนะครับ ในปีนี้เลยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ในส่วนนี้นะนะครับ ผมเชื่อว่าอย่างนั้น หรืออาจจะยืดไป สาม ปีก็ได้ แต่ว่าคดีมันสรุปแล้วอะนะครับ มันเป็นคดีแพ่งอะสรุปแล้ว แต่คดีอาญามันยังไม่สรุปนะครับ ดังนั้นตัวที่จะทำให้น้ำหนักของทางทนายของตัวของ Terraform Lab แล้วก็ Do Kwon นะครับ ทนายสามารถต่อรองกับ เอส อี ซี ได้ นะครับ นั่นก็คือความผิด ในคดีอาญา นะครับ ว่าโดคอน จะโดนอะไร นะครับ ผ่านหรือไม่ผ่านในคดีของการฉ้อโกง ถ้าผ่าน มีสิทธิ์ที่จะต่อ ไอเขาเรียกว่าเม็ดเงินได้ นะครับ คล้ายๆกับ เอ็กซ์ อาร์ พี ก็ต้องใช้ระยะเวลาพอสมควรนะครับ อาจจะไปปีหน้าหรืออะไรก็ว่ากัน นะครับ เล็งๆไว้ประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ช่วงนี้จะมีการเผาเนาะ ก็จับตาดูวันที่วันพรุ่งนี้ นะครับ น่าจะมีการเผา Luna Classic แต่ผมเชื่อว่า ตลาดจะมีการ rebound ไปน่าจะประมาณปลาย ปลายอาทิตย์นี้นะครับ จะเป็นการ rebound ภาพใหญ่ๆนะครับ หรือ อาจจะต้องรอเรื่องของ อ่า non farm payroll นะครับ แล้วผมคิดว่าน่าจะจบในวันศุกร์ นะครับ ในวันศุกร์ของบ้านเรานะครับ คือประมาณทุ่มสองทุ่มเนี่ย ก็จะเป็นบทตัวเป็นบทสรุปนะครับ ที่จะทำให้ราคาของคริปโตพอจะขึ้นไปได้บ้าง นะครับ ผลปรากฏออกมายังไงก็ไม่รู้แหละ นะครับ แต่มันน่าจะ ตลาดมันน่าจะต้อง rebound นะครับ กลับไปเพื่อจะ สามารถทุบได้นะครับ ในภาพของระยะกลาง นะครับ แต่ผมเชื่อว่าต้องทุบ ราคาเนี่ยต้องขึ้นไปสักยืนสักระยะหนึ่งเดี๋ยวค่อยทุบ นะครับ เพราะว่า มันเป็นไปตามกลไกของตลาดนะครับ ใครเขาจะให้เมารวยนะครับ ใส่ short อย่างเดียว นะวาฬเขาก็รู้ นะครับ คือมันต้องไต่ให้ขึ้นไปได้ นะครับ งั้นตอนนี้ เรามองภาพอยู่ตรงนี้นะครับ คือ non-farm เนี่ยแหละ น่าสนใจนะครับ เราก็เล็งๆไว้สักวัน วันศุกร์ นะครับ วันศุกร์ก็น่าจะ คาบเกี่ยวกับ non-farm เลยนะครับ คือกะเอาให้จบในสัปดาห์ สัปดาห์ต่อไปก็จะเป็นฝั่งของพวก จี ดี พี แล้วมั้งนะครับ หรืออีกสัปดาห์หนึ่งก็ไม่รู้เหมือนกัน นะครับ เพราะผมเชื่อว่าครั้งนี้ อ่า เอส อี ซี หรือ เซก เนี่ย เอ่อ เฟด เนี่ยนะครับ เอฟ อี ดี นะครับ หรือธนาคารกลางสหรัฐหรือโจเรมพาเวลไม่น่าจะทุบแรง นะครับ เพราะว่า มันไม่มีอะไรทุบนะครับ ถ้าเกิดทุบอ่ะ <laughs> ไอคน ไอคนใส่ short ก็รวยอ่ะนะครับ แค่นั้นเอง ไม่น่าจะมีอะไรมากนะครับ ส่วนตัวผมตลาดน่าจะ rebound นะครับ เราค่อยทุบ ตอนนี้นะครับทาง Terra Classic เนี่ย เขามีเครือข่ายบล็อกเชนเสนอ กฎการกำกับดูแลใหม่ นะครับ กฎนี้จุดมุ่งหมายขอเพิ่มความปลอดภัยและกระจายอำนาจของเครือข่ายด้วย นะครับ กฎระเบียบ ก็จะจำกัดผู้ตรวจสอบไม่ให้ทำงานมากกว่าหนึ่งโน้ต นะครับ นอกจากนี้ เครือข่ายก็ ข้าม แผนกโครงการต่างๆได้ นะครับ ก็ไม่สามารถตรวจสอบหรือเครือข่ายแผนก ไอ้แผนกโครงสร้างต่างๆได้นะครับ ผู้ให้บริการที่ไม่อยู่ในภายใต้การดูแลก็ถูกห้ามไม่ให้ลูก ไม่ให้ลูกค้าเรียกใช้เครื่องมือตรวจสอบความถูกต้องหลายตัวนะครับ เป็นการจำกัดอำนาจของ Validator ผมเชื่อว่า สุดท้ายแล้วท้ายสุดก็ไม่ผ่าน นะครับ Validator เล่นข่าว นะครับ เออ ให้มีข่าวดีแบบจำกัด Validator บ้างนะครับ มีคดีฉ้อโกงของ ustc อีกใช่ไหมนะครับ อะไรอย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นมาก็เลยทำให้ ผมว่าเป็นส่วนหนึ่งอะนะครับ เขาต้องออกมาเล่นข่าวนี้ เป็นหลักเลย นะครับ เอาแหละนะครับ เราพูดถึง Luna หรือ Terra เนี่ยจบละ นะครับ เราก็ช่วงนี้ ผมแนะนำนะครับว่าเหรียญต้นน้ำเนี่ยสำคัญ นะครับ น่าจะซื้อเหรียญ ต้นน้ำตัวหนึ่งผมลองดูละนะครับ ที เอ็ม อ่า ที เอ็ม ซี ดี นะครับ เหรียญชื่อ Diamond นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้เป็น อ่า กลุ่มไลน์ของกระดาน โอ เค เอ็กซ์ นะครับ ก็ประมาณนี้ก็ถ้าเกิดสนใจจะซื้อผมก็แนะนำเลยนะครับว่า ลองเข้าไปซื้อได้นะครับ ก็ เล่นสั้นๆก็ได้นะครับ แล้วแต่เลย นะครับ เดี๋ยวผมจะมา พูดอีกหลายเหรียญอย่าง F with Have อะไรพวกเนี้ย Cat with Have อย่างเงี้ยก็มีเหมือนกันนะครับ ก็จะพยายามอัปเดตแทรกเหรียญในคลิปนะครับ ต่อมานะครับ เราก็พูดถึง เอ็กซ์ อาร์ พี น่าจะมีข่าวเดียววันนี้นะครับ เอ็กซ์ อาร์ พี ก็ อ่า คลิป อ่า เป็นกระดานของญี่ปุ่น นะครับ ของฝั่งของญี่ปุ่น ก็เพิ่มคู่การซื้อขายของ เอ็กซ์ อาร์ พี ด้วยนะครับ นั่นก็คือเป็นเงินเยนหรือ เจ พี วาย นะครับ ก็เกิดขึ้นในวันที่ สามสิบ เมษายน เวลาประมาณ สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.นะครับ ของญี่ปุ่นก็จะมีคู่เทรดเป็นเงินเยน เจ พี วาย นะครับ ไม่ใช่ เอ็กซ์ อาร์ พี อย่างเดียวมี เอ ดี เอ ชิป นะครับ และโซด้วย นะครับ ก็เป็นการบริการบอทการซื้อขายนะครับ สำหรับ คู่การซื้อขายดังกล่าวก็จะเปิดใช้งานในวัน นี้เช่นกันนะครับ ตัวนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ คำประกาศนะครับ น่าจะต้องไปดูที่ Binance Binance Japan นะครับ เพราะว่า Binance Japan เนี่ย เขาจะ list list คู่เทรดนี้มากขึ้นนะครับ ก็เตรียมตัวให้คนญี่ปุ่นเนี่ยเข้าถึงมากขึ้นนะครับ การที่จะเปิดในประเทศญี่ปุ่นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ดีไม่ดี Binance อาจจะโดนเขี่ยหรือโดนฝัดอะไรอีกก็ได้นะครับ คล้ายๆกับของประเทศไทยอะเนาะ แล้วก็ของฮ่องกงด้วยนะครับ ต่อมานะครับเป็นข่าวของซีซี่ นะครับซีซี่ตอนนี้ บทสรุปออกมาแล้วนะครับคือติดคุกสี่เดือน ไม่ใช่สามปีนะครับสามปีนั้นเป็นฝัด นะครับ ก่อนคำพิพากษา นะครับเรื่องของคดีการฟอกเงินแล้วก็ สิ่งที่โดนเพิ่มเนี่ยน่าจะเป็นพวกแบบปล่อยพวกผู้ก่อการร้ายทางไซเบอร์ นะครับเข้ามาใช้บริการเข้ามามีอิทธิพลในคริปโต นะครับก็มาจากการฟอกเงินของกลุ่มพวกนี้แหละนะครับก็ติดคุกไปสี่เดือน นะครับแล้วส่วนตัวผมเนี่ย ก็คือพยายามจับเป็นตัวประกันแหละ นะครับเพราะว่าตอนนี้ทางประเทศจีนเนี่ย เริ่มแล้วนะครับที่ จะมีเรื่องของ Bitcoin อี ที เอฟ แล้วก็ Ethereum อี ที เอฟ ผมได้ทำคลิปในช่อง Amazing Moon Story เป็นที่เรียบร้อยซึ่ง อ่าส่วนตัวเนี่ยผมสรุปนะครับว่าตัวของ อ่า อี ที เอฟ เนี่ยของจีนจะเน้น Ethereum จะไม่เน้น Bitcoin นะครับทำไมผมเชื่องั้นนะครับ Bitcoin เนี่ยคนถือเยอะแล้ว นะครับ คนถือเยอะแล้วแล้วก็ อ่า พวก BlackRock เจ พี Morgan นะครับ Morgan Stanley อะไรอย่างเงี้ยเริ่มเข้ามานะครับเยอะละ แล้วอุปทานของ Bitcoin ก็มีจำกัดด้วย จะไปสะสมแข่งกับเขา ไหมนะครับไม่ต้องแข่งผมคิดว่าจีนไม่น่าจะแข่ง ผมเชื่อว่า Info สรุป นะครับเป็น เป็นฝั่งของอเมริกาแบบโหโคตรได้เปรียบเลย นะครับแบบจีนไม่มีทางสู้ได้แต่เม็ดเงินของเขาเขาไม่ได้กะจะสู้กับ Bitcoin เขากะจะสู้กับ Ethereum ผมสังเกตนะครับในกระดาน Binance มันก็จะมีเหรียญอย่าง Ethereum Fi หรือ อี ที เอช Fi นะครับแล้วก็มีเหรียญที่ชื่อ ตัวใหม่นะครับของ Binance เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูชื่อนะ นะครับ อ่าแป๊บหนึ่งนะ ตัวนี้ชื่อว่า L E S นะครับหรือ R E Z นะครับหรือ R E C นะครับตัวนี้ ก็ เป็นเหรียญนะครับที่เน้น การ stake ของ Ethereum โดยเฉพาะ นะครับโดยเฉพาะ อี ที เอช Fi เนี่ย ก็จะอยู่ในหมู่เกาะ Cayman ด้วยอยู่นอกอเมริกาแล้วก็ list นะครับผมก็ดูละเหรียญพวกนี้ไม่ได้ list อยู่บนฝั่งของ Exchange ของอเมริกา คือจีนเตรียมตัวแล้วนะครับว่าเขาจะเปิดการ stake เนี่ย Ethereum ฝั่งของของฮ่องกงนะครับแบบ Open ไม่ควบคุมแบบฝั่งของอเมริกา ผมเชื่อว่าเงินจำนวนมากเนี่ยโดยเฉพาะคุณจัสตินซัน จะย้ายเม็ดเงินบางส่วน เข้ามาในฝั่งของเหรียญพวกนี้นะครับเข้ามาแพลตฟอร์มพวกนี้มากกว่า Lido อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะกฎระเบียบมันเยอะ เขาให้ ดอกเบี้ยนะครับ ไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย นะครับ เพราะว่าตอนนี้อย่าง Binance กับ Coinbase เนี่ยโดนเรื่อง การให้ดอกเบี้ยที่เยอะอยู่ นะครับ เขาก็จะย้ายมาทางฝั่งของฮ่องกง ก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับ ที่ตัวของ Luna หรือ Terra เขาจะต้องมาทำอะไรบางอย่างจากฝั่งเอเชียบ้านเราเหมือนกันนะครับ ในเรื่องของการ repeg เนี่ย นะครับ ฝั่งนู้นกฎระเบียบมันเยอะอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ว่างั้นนะ เพราะว่า มันมันดูยากนะครับ มัน มันคาดเดาอะไรก็ลำบากนะช่วงนี้นะครับ แต่ว่าฝั่งจีนน่ะน่าจะมีผลนะครับ คือไม่ต้องไปสู้กับบิต Bitcoin ไม่ต้องไปต้องไปสู้กับเขา นะครับ ใช้ Ethereum นี่แหละสู้นะครับ คุณจัสตินซันอ่ะ เม็ดเงินของคุณจัสตินซันยังพา Ethereum ได้ถึง สี่พัน ดอลลาร์เลย นะครับ ถ้าเกิด ทำแพลตฟอร์มทำ texture ดีๆทำอะไรดีๆอ่ะนะครับ เม็ดเงิน ฝั่ง worldwide อ่ะนะครับจะเข้ามาฝั่งของฮ่องกงในฝั่งของ อี ที เอช มามากขึ้นนะครับ อี ที เอช จะไป ห้าพัน หกพัน อ่ะ แบบ Bitcoin ในสัดส่วน Bitcoin ตอนนี้ที่ไปถึงประมาณ ห้าหมื่น หกหมื่น อี ที เอช น่าจะทำได้นะครับ หรือ Ether น่าจะทำได้แน่นอน ส่วนตัวผมผมเชื่อว่าจีน จะเล่นวิธีนี้นะครับ จะไม่เล่น Bitcoin นะครับ หลายคนก็จะไปโทษทางจีนว่า แม้จีนเปิด อ่า อี ที เอฟ แล้วเปิดได้แค่วันเดียว นะครับ แล้วทางฝั่งเม็ดเงินทางฝั่งของจีนเนี่ยยังไม่เข้ามานะครับ มีกฎระเบียบอะไรที่ อ่าเป็นกฎระเบียบของฝั่งเขาอยู่นะครับ เขาจะค่อยๆคลาย แล้วก็น่าจะค่อยๆทำเป็นทีละรัฐเพื่อจะเก็บข้อมูล นะครับ ทีละมณฑลอะไรของเขานะครับ ตาม ตามที่เขาแบ่งแบ่งเขตการปกครองนะครับ ก็แจ้งไว้ประมาณนี้นะครับว่าไม่มีอะไรหรอก นะครับ สิ่งที่ ที่จะทำเนี่ยนะครับ ง่ายมากก็คือพยายามที่จะทำให้ตัวของคริปโตเนี่ยนะครับ อ่ามันมีตลาดแล้วมีทางเลือกในการเล่นมากขึ้น ถ้าเกิดจะไปเล่น Bitcoin ทางนู้นเขาก็เล่นนั่นแล้วนะครับ รวมถึงคุณแกรี่เกนเซอร์ก็ slow life เหลือเกินนะครับ พยายามที่จะทำให้ Ethereum เนี่ยโตช้าที่สุด เนื่องจาก อัตราการขึ้นคงดอกเบี้ยของสหรัฐอเมริกานะครับ เขาปล่อย อี ที เอช ไม่ได้ นะครับ ถ้าปล่อย อี ที เอช โตเนี่ย เดี๋ยวเม็ดเงินเนี่ยจะไปในกลุ่มนักลงทุนกลุ่มอื่นๆนะครับ ดังนั้น มันก็จะมีเหรียญบางกลุ่มที่ได้ผลประโยชน์จากการที่จีนเนี่ยนะครับ เริ่มโอเพน สำหรับ สำหรับตลาด อี ที เอช นะครับ นั่นก็คือ ลาวะนะครับ หรืออาวะนะ นะครับ เขาบอกว่าตัวตอนนี้อาวะร้อนแรง นะครับ แล้วก็อาวะเนี่ย back up เนี่ยเป็นพวกธนาคารใหญ่ๆ ชั้นนำของฝั่งของอเมริกานะครับ หนึ่งในนั้นคือ BlackRock นะครับ แล้วตอนนี้มันมีอยู่ประมาณ สองสาม ข่าวนะครับ ข่าวแรกเนี่ยเขาก็บอกว่าผู้ออกสินทรัพย์โทเค็นนะครับ Tokenize นะครับ ได้รับการสนับสนุนการระดมทุนถึง เก้าจุดห้า ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ ซึ่งบอกถึงความร้อนแรงนะครับ อันนี้ก็เป็นแบ็คที่ตั้งอยู่ในสวิตเซอร์แลนด์นะครับ แล้วก็ปิดกระดาน ปิด การระดมทุนนะครับ เก้าจุดห้า ล้านดอลลาร์ที่นำโดย Genos นะครับ และก็สินทรัพย์ในโลกแห่งความเป็นจริงนะครับ โทเค็นก็ขยายไปสู่ตลาดมูลค่า สิบ ล้านล้านดอลลาร์ภายในสิ้น สิ้นทศวรรษนี้นะครับ บริษัทจัดการ สินทรัพย์แห่งหนึ่งก็คาดการไว้ว่า Back นะครับ ออกสินทรัพย์ Tokenize นะครับ กล่าวเมื่อวันอังคาร บริษัทระดมทุนถึง เก้าจุดห้า ล้านดอลลาร์ในกรอบการระดมทุน ผู้นำโดย Genos นะครับ นะ ประมาณนี้นะครับ ก็คือลาวะเนี่ยเขาก็ขยาย แล้วก็เพิ่มพันธมิตรของเขาเพิ่มเหรียญ นะครับ ในโปรเจกต์ของเขา อันนี้ก็น่าจะเป็นพวก อ่า พวก อ่า การโอน transaction เนาะนะครับ หรืออาจจะใช้เป็นพวกอสังหาริมทรัพย์ นะครับ แล้วก็มีการนำเครื่องมือทางการเงินแบบดั้งเดิม อย่างเช่นพันธบัตรกองทุนเครดิตมาสู่บล็อกเชนอะไรมากขึ้นนะครับ ลาวะเขาก็ หรืออาวะนะครับ เขาเตรียมขยายโปรเจกต์มากขึ้นนะครับ อันนี้เป็นข่าวแรกของ ของตัวของลาวะนั่นเองนะครับ มาข่าวที่สองด้วยกันนะครับ อันนี้ลาวะ Tokenize ก็จัดในอดูอาบูดาบีนะครับ ใน สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับ โดย ไอ โอ ที เอ ที่ เอ เอ็ม ไอ Congress เจ็ดถึงเก้า พฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสี่ พร้อมเวิร์ก ช็อปนะครับ ชื่อกิจกรรมในวันที่ หก พฤษภาคม นะครับ ก็เป็นการเปิดกลยุทธ์นะครับ ที่จะระดมทุนเรื่องเหรียญนั่นแหละนะครับ แล้วก็ เป็นพันธมิตรเชิงกลยุทธ์อย่างเป็นทางการของ เอ เอ็ม ไอ Congress นะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในแพลตฟอร์มการลงทุนชั้นนำของตะวันออกกลางนะครับ ดึงดูดพวกผู้นำองค์กรนักธุรกิจต่างๆนะครับ ผู้กำหนด นโยบายนักลงทุนระดับภูมิภาคระดับนานาชาตินะครับ และผู้ประกอบการในหลายๆเรื่องนะ เขาก็เตรียมตัวแล้วนะครับ ในการ อ่าระดมทุนนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ ก็เขาก็พยายามที่จะออกสินทรัพย์พวก tokenize มากขึ้นนะครับลง ระดมทุนหลายก้อนเลยนะครับ ต่อมานะครับน่าจะมีอีกหนึ่งข่าวนะครับของ ลาวะนะครับและก็ อ่า ภูมิ โพมเน็ตเวิร์กนะครับร่วมกิจกรรมพลิกโฉม เรื่องเกี่ยวกับโทเค็นนะครับ อาวะ ไอ เอ็น ซี นะครับเป็นสะพานเชื่อมระหว่างเว็บสามและสินทรัพย์โลกแห่งความเป็นจริง ก็เพิ่งมีความร่วมมือครั้งใหม่ประกาศตัว นะครับ ที่จะมีแพลตฟอร์มได้ร่วมมือกับ Prime Network นะครับ ก็ตัวนี้นะครับเป็นโมดูลหรือ layer ที่สอง นะครับก็จะทำเรื่องของบล็อกเชนแหละนะครับที่จะพัฒนาพวก layer สอง ก็จะมีการเรื่องของปรับขนาด ความเร็วนะครับแล้วก็ค่าแก๊สที่ถูกลงอะไรอย่างนี้ ดังนั้นอันนี้ก็เป็นการโพสต์นะครับจาก อาวะเลย นะครับวันที่ยี่สิบเก้าเมษายนปีสองพันยี่สิบสี่น่าจะติดตามใน X อ่านะครับต่อมาเป็นข่าวของ VeChain นะครับหรือเหรียญเวท อันนี้ก็คือ Sunny Lu นะครับ ซี อี โอ ของ VeChain เขาก็กล่าวว่า อ่า V Better Down เนี่ย นะครับเขาก็จะมี อ่าการเลือกความยั่งยืน แล้วก็มีเรื่องของรางวัลที่มอบให้ด้วยนะครับเพราะว่าตัวนี้ก็จะเป็น เอ็น เอฟ ที นะครับที่จะ อ่าทำเรื่องเกี่ยวกับดาวนะครับในโครงการก็ เป็นการสร้างนวัตกรรมของยั่งยืนจริงๆคือระดมทุนนั่นแหละ นะครับเขาต้องการเม็ดเงินที่จะเข้ามาพัฒนาในเรื่องของ DeFi ของเขาหรือเว็บสาม นะครับอันนี้ก็โพสต์จาก VeChain เลยใน X วันที่ยี่สิบเก้าเมษายนปีสองพันยี่สิบสี่ ต่อมานะครับก่อนที่จะไปเรื่องของ Bitcoin นะก็จะมีเรื่องของ อี ที เอฟ นะ ก็มีข่าวออกมาอย่าง หน่วยงานที่ควบคุมดูแลใน ตลาดดูแลหลักทรัพย์ของจีนนะครับ ซี เอส อาร์ ซี นะครับเขาก็มีความระมัดระวังนะครับในการลงทุน อี ที เอฟ นะครับแล้วก็อาจจะทำให้ อี ที เอฟ ของฝั่งของ ฮ่องกงเนี่ยลดน้อยลงเพราะว่าทางจีนเขายังไม่พร้อมเท่าไหร่นะครับนั่นแหละ นะครับเราจะไปสรุปอะไรขนาดนั้นนะครับเปิดแค่วันแรกเอง นะอเมริกาเนี่ยกว่าจะ กว่าจะทำให้ราคาของ ของ Bitcoin สำลิดผลอ่ะสองสัปดาห์สามสัปดาห์นะครับปลายเดือนมกราถึงจะเริ่มขยับ นะ ขนาดแบ็ค BlackRock เริ่มมีการแบบว่า list นะครับเหรียญอะอะไรอย่างเงี้ยนะหรือว่ามีการแบบว่า approve นะของทาง เอส อี ซี นะครับ ก็ กว่าจะผ่านนะนะครับ กว่าจะแบบว่าทำให้ราคากระเตื้องอ่ะ ใช้เวลาสองสัปดาห์ แต่ผมเชื่อว่า จริงเขาไม่เล่น Bitcoin หรอกนะครับ แต่เขาจำเป็นต้องสะสม จำเป็นที่จะต้องเปิด ไอ้รูปแบบการลงทุนอันเนี้ย ให้มันเป็น worldwide นะครับ ยังไงคือต้องมีมี Bitcoin เอาไว้ขึ้นหิ้งแหละ นะครับ แต่ว่าสิ่งที่เขาจะเล่นคือ altcoin ก็อาจจะเป็น Ethereum เป็น เอ็กซ์ อาร์ พี ก็ได้นะครับ หรืออาจจะเป็นตัวของเขาอย่าง Neo อะไรอย่างเงี้ย ก็น่าจะมีการเปิดกองทุน ตัวของของเหรียญเองนะครับ ที่เป็นเหรียญของเครือของเขา อ่านะครับ เราดู การซื้อขายของฝั่งของจีนต่ำกว่าคาดใช่ไหม นะครับ ดูข้อมูล fact ตรงนี้ก่อนนะครับ ปริมาณการซื้อ Bitcoin ทั้งหมดอ่ะอยู่ที่ แปดจุดห้า ล้านดอลลาร์ และ Ether นะครับ อยู่ที่ สองจุดห้า ล้านดอลลาร์นะครับ ก็หลักๆน่าจะประมาณนี้ ฉะนั้นคริปโต อี ที เอฟ เนี่ย หก รายการก็ผลักดันปริมาณ สิบเอ็ด ล้านดอลลาร์ โดย Bitcoin อี ที เอฟ มีปริมาณ แปดจุดห้า ล้านดอลลาร์ และ อี ที เอฟ Ether มีมูลค่าประมาณ สองจุดห้า ล้านดอลลาร์ ผู้ออกคาดว่าปริมาณจะเริ่มต้น จะมากกว่า หนึ่งร้อย ล้าน อ่า หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์นะครับ ตามรายงานสื่อของท้องถิ่นก็ยังไม่ได้เยอะนะครับ มันเพิ่งเปิด และทางจีนเขายังไม่เข้ามานะครับ แล้วผมเชื่อว่าเดี๋ยวจะมีเม็ดเงินนอกของของทางฝั่งของประเทศจีนจะเข้ามาอีก อ่ะ ต่อมานะครับ ข่าวดีคือ Coinbase นะครับ ตอนนี้ plug in กับระบบ Bitcoin Lightning แล้วนะครับ เป็น Bitcoin Lightning เหมือนกันเป็นการโอน transaction นะครับ ในพื้นที่ไกลๆได้นะครับ Bitcoin เข้าถึงในพื้นที่ที่ไม่สามารถที่จะเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้อะไร นะครับ Bitcoin Lightning ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่ง นะครับ ที่ สร้างมาโดยต้นสังกัดจริงๆนะครับ เพราะว่ามันก็จะมีหลายสัญญาณ plug in เข้ากับ Bitcoin อย่างเช่น อ่า ตัวของ บี อาร์ ซี สองสิบ อะไรอย่างนี้นะครับ มีฝั่งของ Bitcoin Cash ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่ง นะครับ ฝั่งของ Bitcoin Lightning เนี่ยน่าจะเป็นสายตรงมากกว่า นะครับ อันนี้ก็จะเป็น layer สอง นะครับ ก็เตรียมตัวที่จะเปิด คือมันเปิดแล้วล่ะนะครับ แต่ว่าข่าวเนี่ยนักพัฒนาเขา เขาออกมาว่าหัวหน้าทีมพัฒนาเขาออกมาว่าจะหยุดพัฒนานะครับ เนื่องจากระบบมันยังมีปัญหาอยู่อะไรอย่างเงี้ย แต่ผมว่าไม่ใช่หรอกนะครับ คือเสร็จแล้วแต่ว่าเขาไม่อยากตอนนั้นอ่ะ คือเขาไม่อยากให้ราคาของ Bitcoin ขยับนะครับ ให้ใช้ กระแสของ BlackRock ไปก็คือจบนะครับ ต่อมาเป็นข่าวสุดท้ายนะครับ คือเรื่องของภาษีจากการขายหุ้นที่เสนอของไบเดนอ่ะมีความหมายต่อนักลงทุนนะครับ นักลงทุน panic นะครับ อัตราที่เขานำเสนอคือ สี่สิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ การเคลื่อนไหวนะครับทำให้ทุกอย่าง panic หมดเลย นะครับไบเดนเป็นแค่เสนอ แต่แต่พอเวลาใช้จริงเนี่ย เขาต้องลดเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะครับ จริงๆอ่ะพวกหุ้นคริปโตอ่ะควรจะอยู่สัก สักอ่าเจ็ดหรือ แปดเปอร์เซ็นต์ น่าจะโอเคแล้วนะครับ ไม่น่าจะไปถึงสูงสุดถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันจะมีกลุ่มพวกนักเทรดเดอร์อะไรอีก นะครับ มันยาก นะครับ ส่วนคริปโตเนี่ยมันจะมีพวกนักขุดนักพัฒนาอะไรอีก ก็ไม่ไม่ ไม่อยากที่จะให้มันเยอะเกินไปนะครับ นะ ก็อย่างประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ย ขอน้อยๆหน่อย นะครับ รู้ว่าต้องเสียยังไงต้องเสียอยู่แล้ว แต่ขอให้น้อยๆหน่อย ไม่ใช่แบบว่า อ่าทำแบบรัฐบาลชุดที่แล้วอะนะ บอกเอามาเลย สามสิบเปอร์เซ็นต์ โห ผมอยากเอา ตีนถีบหน้าเลยอะนะครับ นะ ประมาณนี้นะครับ ก็ข้อมูลเนี่ยประมาณนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีกลุ่มนะครับ นั่นก็คือ Mission New Moon VIP นะครับ แล้วก็ อ่า Luna Classic นะครับ เราก็ เอ็กซ์ อาร์ พี บี อาร์ ซี สองศูนย์ อย่างนี้นะ ผมฝากกระดาน Bitget แล้วก็ฝาก อ่า คอร์สเรียนเหรียญต้นน้ำแล้วกันนะครับ ผมก็จะเปิดอีกทีวันที่ สิบห้า พฤษภาตอนนี้ไม่อยากเปิดครับ ของเก่ายังไม่หมดเลยนะครับ นักเรียนบางคนก็ยังค้างตารางไว้อยู่เลยนะ ก็แจ้งไว้ประมาณนี้ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ Bitget เว็บสาม เปลี่ยนจาก Mega Swap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดาน ใต้